ช่วงนี้คำว่า PayPlus เนี่ยโผล่เต็มฟีดแล้วหลายคนงง PayPlus มันคือสินเชื่อ First Choice ที่กดเงินสดได้ใช่ไหม ขอตอบตรงนี้เลย ไม่ใช่นะ เราจะพูดถึงก็คือ PayPlus ร้านผ่อนสินค้า ไม่ใช่ PayPlus First Choice แบบที่กดเงินสดได้ ชื่อเหมือนนะ feel เหมือน แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยคนละโลกเลยนะ ไม่ใช่สินเชื่อกดเงินสดเป็นแค่ผ่อนของได้เท่านั้น ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะ หลายคนไม่มีบัตรเครดิต แต่ก็อยากจะผ่อนแอร์ผ่อนทีวี ผ่อนตู้เย็นใช้ในบ้าน เข้าใจคุณเลย แล้วก็เจอตัวนี้นะ PayPlus บอกว่าผ่อนง่าย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว เลยคิดว่าเป็นสินเชื่อ First Choice แต่ไม่ใช่นะ คนละบริษัท คนละระบบกัน วันนี้รีวิวตัวนี้นะ PayPlus พัทยา ร้านผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ไม่ใช่ธนาคารนะ แล้วก็ไม่ใช่ First Choice มีสี่สาขาในพัทยาก็อยู่ที่นาเกลือ ไร่วนาสิน เขาตะลอและก็ห้วยใหญ่ ซื้อของจริงส่งจริงติดตั้งให้จริงนะ ใช้สัญญาเช่าซื้อของร้านเอง ระบบของเขาเป็นแบบนี้นะ ผ่อนสินค้าเนี่ยก็คือวิธีเดียว ไม่มีวงเงินสด ไม่มีถอนเงินกู้ ขั้นตอนก็คือทักไลน์ไปที่สาขา เข้าไปเลือกของ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการทำสัญญา แล้วก็ส่งของถึงบ้านนะ ติดตั้งให้ด้วย ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ได้นะ อาชีพอิสระก็ได้พ่อค้าแม่ค้า Rider ผ่านกันมาเยอะ มีของให้เลือกเนี่ยเหมือนเดินห้างเลยนะ ทีวีซัมซุงทีวี แอล จี เครื่องซักผ้าตั้งแต่ แปด กิโลถึง สิบสี่ กิโล แอร์ไดกิน แอร์มิตซูบิชิ ตู้เย็น ตู้แช่ โซฟา เตียง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มี ยกตัวอย่างนะ สมมติคุณจะผ่อนทีวี สี่สิบสาม นิ้วเนี่ย ผ่อนต่อเดือนก็ประมาณ หกร้อยถึงเก้าร้อย บาทนะ ตามโปรของเขา PayPlus พัทยาเนี่ยเป็นอะไรที่ผ่อนง่าย อนุมัติเร็ว ไม่ต้องมีบัตรเครดิต อาชีพอิสระ คนไม่มีสลิปเนี่ยก็ผ่านได้ แถมส่งฟรีติดตั้งให้ฟรีด้วยนะ เพียงแต่ว่าเฉพาะคนที่อยู่พื้นที่พัทยานะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเขาเนี่ยจะเป็นสัญญาเช่าซื้อ ผ่อนไม่ครบเนี่ยร้านก็จะยึดได้เลย ราคาผ่อนรวมแล้วเนี่ยจะสูงกว่าเงินสดนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ และที่นี่ไม่ใช่ให้กดเงินสดได้นะ ไม่ใช่ให้เงินกู้ แล้วก็ไม่ใช่ธนาคารอีกด้วย ถ้าคุณจ่ายสม่ำเสมอเนี่ยก็เหมือนกับไปซื้อห้างทั่วไปนะ แต่ถ้าผ่อนแล้วหายแล้วก็ตัวสินค้าเนี่ยก็หายออกจากบ้านเหมือนกันนะ เทคนิคให้ผ่านง่ายนิ่มๆนะ แบบชาวบ้านเขาทำแล้วได้ผลเนี่ย คุณก็ใช้เบอร์โทรจริงนะ ที่อยู่ชาร์จตรวจสอบได้ บัญชีคุณก็มีเงินหมุนเข้าหมุนออกเนี่ยบ่อยๆ แล้วก็คุยตรงๆบอกอาชีพบอกรายได้เขาไปเลยนะ ร้านเนี่ยเขาดูความรับผิดชอบ ไม่ได้ดูว่าคุณเนี่ยจะแต่งตัวแพงแค่ไหนหรอก PayPlus ร้านนี้คือบริการผ่อนของไม่ใช่สินเชื่อเงินสด และก็ไม่ใช่สินเชื่อ First Choice นะ ถ้าอยู่พัทยาไม่มีบัตรเครดิต อยากจะผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบง่ายๆ ตัวนี้ก็โอเคนะ แต่ถ้าใครตั้งใจจะเอาเงินสดไปหมุนธุรกิจไปจ่ายค่าเทอม อันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์ และใครอยากจะรู้ว่าไอ้ร้านผ่อนแบบนี้โซนอื่นเนี่ยเขามีไหม ยังไงเดี๋ยวจะลุยไปหามาให้ทั่วประเทศนะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทริคการเงินดีๆจากเรา